ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็ มาติดตาม ให้กำลังใจนะครับน้องคำล่ากันนะครับ ก็หลังจากที่ขึ้นเวทีนะครับ อี พี สองของเพชรลำเพลินมาก็ หลังจากนั้นก็ไป บันทึกเสียงนะครับเพลงหอบฝันข้ามโขง ก็เป็นเรื่องที่พวกเรานะครับที่คอยให้กำลังใจน้องนะครับ ไม่ใช่ว่าจะให้กำลังใจอย่างเดียว ต้อง ช่วยกันนะครับช่วยกัน ตรงนี้แหละครับจะพิสูจน์ว่ารวมพลังสองฝั่งโขง เราจะช่วย ทำให้ ความฝันของ เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเด็กสาวตัวเล็กคนหนึ่งนะครับที่ ฝันข้ามมาจากฝั่งซ้ายนะครับข้ามมาฝั่งขวา ฉะนั้นคนสองฝั่งต้องช่วยกันนะ โดยเฉพาะพี่น้องทางฝั่งซ้ายนะครับ ก็เห็น YouTube หลายช่องนะครับก็ได้ช่วย ติดตามนะความเป็นอยู่ของน้องนะติดตามความเคลื่อนไหวของน้องคำล่ามาก็ดีใจนะครับที่เห็น คนทางบ้านเกิดเมืองนอนนะครับช่วยกัน แล้วก็ส่วนทางฝั่งขวานะครับทางประเทศไทยนะครับของเรา ก็ YouTube หลายช่องนะครับทั้งช่องใหญ่ช่องเล็กนะครับรวมทั้งช่องของผมด้วยนะ ก็พยายามเต็มที่นะ ด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความรักและผูกพันของ ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ด้วยกันนะก็ช่วยกัน อยากผลักดันให้น้องเป็น ดาวสักดวงหนึ่งนะครับแม้แต่ดวงเล็กๆก็ตามนะครับประดับในวงการ ศิลปินหมอลำในภาคอีสานของเรานะครับ ช่วยกัน ก็ด้วยบุคลิก ด้วย อุปนิสัยนะครับของน้องคำล่าเนี่ย ผมว่า อยู่ได้ไกลอยู่ได้นานนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณผู้ที่รับน้องไว้ตั้งแต่คนแรกเลยนะครับ เป็นบุคลากรของวง ต้องยอมรับนะครับเป็นบุคลากรของวง เพชรบ้านแพงนะครับ ตั้งแต่คุณตุ้ยนะ คุณหมวยนะ แล้วก็จานโอเนี่ยแล้วก็จนกระทั่งส่งต่อมาส่งไม้ต่อนะน้องหมวยดูแลนานตึงอยู่นานนะ ก็ส่งต่อมาให้คุณย่านะครับคุณย่าดูแลแล้วก็ส่งต่อมาให้ ผู้ใหญ่สายจวด คุณพร จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็มีแม่นมนะ มีแม่หน่อยกับ ขนส่งน้อยนะครับก็ช่วยดูแลอยู่ ก็ความอบอุ่นตรงนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็อยู่ได้น่าจะสบายใจ สองสามวันก็เห็นว่าน้องเนี่ยไม่ค่อยสบายนะครับ ระบบการได้ยิน ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการที่จะเป็นนักร้องเนี่ย คือหูนะเป็นน้ำหนวก <laughs> หูรู้สึกว่าจะมีอะไรไปรูหูก็ไปหาหมอสองวันนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ข่าวดีว่า ปรากฏว่าอาการของน้องก็ดีขึ้นนะครับหลังจากที่ไปหาหมอ เฉพาะทางนะ โดยคุณย่ากับคุณพ่อพาไปนะคุณแม่ คุณย่าสุภาพนะแม่พรแม่ แล้วก็พ่อผู้ใหญ่สายเจิดพาไปนะที่ขอนแก่น ก็ได้ข่าวว่ากลับมาก็ เห็นน้องคุยกับคุณย่าเมื่อคืนว่า อาการก็ดีเลยโล่งเลยอันนี้ก็สบายใจนะ ต่อไปเราก็คงจะได้ยินก็จะได้เห็นการแสดงของน้องที่เต็มสม สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะ เราก็พยายามจะเอาใจช่วยน้องนะให้สำเร็จ หลังจากที่เราดู teaser ของเพลงหอบฝันมาเราก็ดีใจนะมีความรู้ดีใจเป็นเบื้องต้น ดีใจเป็นเบื้องต้นที่สามารถที่ทำให้ขนาด teaser นะไม่กี่วินาที ก็ทำให้มีคนติดตามเข้าไปฟังนะเป็นเดือนแสนนะครับ ดูเมื่อเช้านี้ก็แสนเอ็ดแล้วนะครับแสนเอ็ดแสนสองแล้วนะ กว่าจะถึงวันที่สิบเก้าใน teaser ผมว่าน่าจะ แสนห้าได้นะ แล้ววันที่สิบเก้านี้เก้านาฬิกาเก้านาทีนะรวมพลังสองฝั่งโขงนะช่วยกันดันๆนะ พี่น้องชาวลาวเจ็ดแปดเจ็ดแปดล้านคนนะครับน่าจะมีคนที่ รักน้องนะ ไม่น่าจะไม่น้อยไม่ไม่น่าจะน้อยกว่าล้านนะ <laughs> ส่วนจะมีคนไม่ชอบน้องอยู่บ้างเนี่ยคนสองคนเนี่ยเนี่ยโดยเฉพาะนางเอ่ออะไรนะ นางดอกไม้จันทร์นะเห็นคุณ คุณยายพรแกว่าอยู่ อันนี้ก็ช่างเขานะครับแต่คนส่วนใหญ่ก็ช่วยกันเห็น YouTube ก็รวมพลังกันหลายหลายช่องอยู่ ช่วยกันดันๆนะครับ ให้ เป็ดน้อยมหัศจรรย์ลอยข้ามโขงมาหอบฝันมาฝั่งไทยให้เป็ดน้อยกลายเป็นหงส์ให้ได้นะช่วยกัน ทางฝั่งใดก็ยินดีที่จะ ช่วยบำรุงนะครับช่วยสนับสนุน ฝึกฝนให้ เป็ดตัวน้อยๆนะครับสามารถบินได้นะ เรามาช่วยกันเรามาลุ้นกันวันที่เก้าว่าวันที่สิบเก้านะซึ่งวันนั้นก็ได้ข่าวดีไหมว่าคุณพรก็จะให้รางวัลถ้าถึงล้านนะ ถ้ายอดวิวถึงล้านนะคุณพรจะให้ทองสักหนึ่งบาทมีไม่มีก็จะหาให้เพราะงั้นนะเราก็ใจสถานะของเพชรลำเพลินนะครับ ในช่วงนี้กำลังก่อก่อร่างสร้างตัว ปีนี้ก็ทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นนะเนาะ ช่วยกันนะครับผู้ใหญ่สายจวดนะวันเกิดฉลอง อี พี สี่ ที่ตั้งแต่ น้องเข้ามาอยู่เนี่ยก็จะเป็น อี พี สี่ แล้วนะครับ ก็ฉลองวันเกิดของผู้ใหญ่สายจวดด้วยในวันที่สิบเก้า เรามาช่วยกันนะครับทำให้น้อง คำล่าเพชรละคร ลำละครและเพชรลำเพลินเนี่ย ได้นำของขวัญชิ้นที่ ดีที่สุดนะครับในชีวิตมอบให้คุณพ่อซึ่งอุปถัมภ์นะคุณพ่อผู้ใหญ่สายจวด ให้ได้ก็แล้วกันนะครับเป็นการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินไทย เป็นการตอบแทนบุญคุณเพชรลำเพลินที่ให้ที่ยืนของน้องนะครับได้แสดงความสามารถเรามาช่วยกัน นะ เชื่อว่าวันที่สิบเก้านี้นะครับยอดวิวคงจะทะลุนะ อืมเห็นพวกเราก็ช่วยกันนะ YouTube ทั้งช่องเล็กช่องใหญ่นะครับช่วยกันโปรโมทนะครับช่วยกันสนับสนุนน้อง นะเปิดกันคนละสี่สิบห้าสิบเที่ยวนี่ผมว่าน่าจะไปได้นะ <laughs> อยากให้ตรงนี้เป็นการพิสูจน์กระแสด้วยนะครับ กระแสแล้วก็พลังนะครับสองฝั่งโขง หวังว่าพลังสองฝั่งโขงคงจะช่วยให้น้องประสบ กับ ความฝันที่น้องต้องการนะ แล้วก็พวกเราทุกคนก็คงจะมีความสุขในการฟังเพราะดู teaser แล้วนี่ฟังเพลงนี้นะโอ้โหเพราะมาก ต้องยอมรับเลยนะ เป็นเพลงที่เพราะมาก ยกความดีให้อาจารย์ ชอเกษตรวิสัยนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์สวัสดิ์ ผู้แต่งผู้ประพันธ์เพลงแล้วก็ผู้ควบคุม ผู้โปรดิวเซอร์นะครับแล้วก็ผู้ให้กำลังใจนะญาติสุภาพผู้ใหญ่สายจวดคุณพร แล้วก็วงเพชรลำเพลินทุกคนนะครับแล้วพวกเราทุกคน ก็หวังว่าวันที่สิบเก้านี้ทุกอย่างก็คงจะ นำมาซึ่งความสุขนะครับ หอบฝันข้ามโขงดังทะลุฟ้าทะลุเป้านะครับ เวทีเพชรลำเพลินเป็นเวทีของจากเป็ดน้อยกลายเป็นหงส์นะครับ พวกเราจะมีความสุขมากถ้าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทำให้ประสบความสำเร็จได้นะครับความสุขก็จะมาถึงพวกเราทุกคนนะครับทั้ง เอฟ ซี อ่าอย่าลืมนะครับสองว่าของเราช่วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ